เป็นคดปลวก คดปลวกทนสิทธิ์ ใหญ่มากนะคดปลวกทนสิทธิ์ เป็น ที่แข็งแกร่งเหมือนหิน แข็งเหมือนหิน คดปลวกมันจะแข็งเหมือนหินเรียกว่า ทนสิทธิ์ที่เขาคนโบราณเขานับถือว่าเป็นทนสิทธิ์ ทนสิทธิ์มันจะแข็งเรียกว่าลังลังปลวก ลังปลวกที่อ่อนก็ ก็แตกกระจายไป ลังปลวกที่แข็ง เมื่อตอนมัน สดๆหรือเปียก น้ำลายของมันมันก็จะอ่อนแต่ถ้าไปตากแดดให้มันจะแข็ง คดปลวกมันจะแข็งหรือว่าปลวกล้าง ปลวกล้างมันจะแข็ง เรียกว่า มันผ่าน ผ่านความร้อนใน ฤดูร้อน ลังปลวกมันก็จะแข็ง คดมันก็จะแข็งเพราะเป็น เป็น ปลวกมันจะกินหินกินดิน ทำรังจนเป็นก้อนแข็ง แล้วแข็งเรียกว่าทนสิทธิ์มันแข็งมากเหมือนเหล็กเหมือนหินมันเอาหินมาทำรัง รังมันก็จะแข็งเหมือนหินเมื่อรังมันแห้ง ถูกความร้อนแห้งก็จะแข็งเหมือนหิน เรียกว่าคดปลวก บางคนก็เอาไปลองยิงไม่ออกเป็นต้น เรียกว่าคดปลวกทนสิทธิ์ คดปลวกทนสิทธิ์เป็นราง รางที่แข็งแกร่งมาก รางปลวกที่แข็งแกร่ง เมื่อมันถูกความร้อนมันก็จะแห้งแข็งแกร่ง เมื่อมันยังสดๆอยู่ ยังมีตัวแม่มันก็จะ มันก็จะไม่แข็ง เมื่อรางมันล้างหรือตัวแม่มันหนีไปอยู่ที่อื่น หรือว่าพญาปลวกมันนำลูกปลวกไปอยู่ที่อื่น มันถูกความร้อนมันก็จะแห้งรางมันแห้ง พญาปลวกออกจากรางหรือตายจากรางไปตายอยู่ในราง รางปลวก รางพญาปลวกมันจะแข็ง ตัวเท่าหัวนิ้วมือนะเมื่อมัน ทิ้งไปหรือว่ามันตายคารางรางก็จะแข็งเพราะรางมันถูกความร้อนหน้าแล้ง ฤดูร้อน มันก็จะร้อนแข็งแข็งเหมือนหิน เพราะมันเอาหินมากิน ปลวกมันจะกินดินกินหินเอาหินมาทำรังมันก็จะแข็งเหมือนหินเป็นต้น เรียกว่าคดปลวก คดปลวกมันจะแข็งแกร่ง แข็งเหมือนหินเป็นต้น ปลวกมันจะแข็ง แข็งเหมือนหินเป็นแล้วมันเอา หินมาทำเป็นราง ถูกน้ำลายมันก็จะแห้งแข็ง ที่ไม่ถูกน้ำลายเท่าไหร่มันก็จะผุกร่อน เมื่อน้ำลายมันมากมันก็จะ ผสมกับดินหรือผสมกับทรายผสมกับหินมันก็จะแห้ง แห้งแล้วแข็งแข็งแกร่งเมื่อถูกความร้อนมันก็จะแห้งแกร่งเหมือนหิน เอามีดฟันก็ไม่ค่อยเข้าเอาเลื่อยตัดก็ไม่ค่อยจะเข้ามันแข็งแกร่ง เรียกว่ามันทนสิทธิ์ไปในตัวเป็นต้น แข็งแกร่ง ทนสิทธิ์ โคตรปวกทนสิทธิ์แข็งแกร่งมาก เป็นทศโคตรทนสิทธิ์ แข็งแกร่ง เป็นโคตรโคตรปวกขาวปวกแดงปวกดำมันกิน มันกินหินแล้วมันก็ ขี้ออกมาหมักกับน้ำลายของมันมันก็จะแข็งแกร่งเป็นต้น แล้วโคตรปลวก โคตรทนสิทธิ์